เอาละสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบผมเนี่ยกับซิมนี้คนเดิมเพิ่มเติมก็คือเกม Dragon Ball Budokai Tenkaichi ภาคเป็นภาค mod นั่นเองนะฮะโอเค เนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะเสียงเกมดังมากๆเลยครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะก็จะมาทดสอบเสียงแล้วกันนะฮะว่าเสียงในเกมนี้ดังเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเสียงที่เบาลงไปหรือเปล่าอะไรไงก็ช่วยติชมกันด้วยนะฮะโอเค วันนี้ก็จะมาเล่นโงกุนมีหนวดกับ เบจิต้ามีหนวดนั่นเองนะฮะโอ้โหมาดูกันซิว่าใครจะชนะ เนื่องจากเขาซ้อมกันระยะเวลานานมากเขาจึงหนวดเขาเยอะขนาดนี้โอเค นี่ก็เป็นโงกุนในภาคซูเปอร์นะฮะแล้วก็เบจิต้าในภาคซูเปอร์เหมือนกัน ไม่มีใครแก่สักคนเนี่ยโอ้ย โอ้โห อีกเวยเลย ดูหน่อยฮะว่าเสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่านะฮะเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ย ดนตรีเขาทำมาแบบเสียงดังมากๆเลยฮะ โอ้ยโคตรเก่งอ่ะ คือมันจะเก่งเกินไปละ เห็นหน้าแมวตัวนี้ซะยา โอ้ยยังอึดนะฮะจังหวะนี้ขอซุปเปอร์ซิย่า ก็อดบลูไปก่อนโอ้โหดูหนวดสิแม่งโคตรเท่อะฮึดย่า นี่ ไป โอ้โหไม่โดนว่ะฮึดย่า แตกไปซะไอ้หนู เจอนี่หน่อย กันได้หมดเลยนะแกเบจิต้า โอ้ซ้ำอีกไอ้หน้าแมวเอ้ย หน้าแมว โอ้โหโคตรเร็วขนาดมันไม่ซุปเปอร์ไซย่าก็อดบูเนี่ย อยากจะสู้คนสูสีอย่างนี้มานานแล้ว โอ้โหโคตรรัวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนบูม ไอ้เวไม่ให้ใช้ไอ้บ้ามันบัฟแล้ว ไม่ให้ใช้จริงๆด้วยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยจะหนีไปไหนไอ้หน้าแมวเอ้ยไม่ฮึดยา นี่ ช่วยติชมกันด้วยนะฮะว่าเสียงผมนี่กลับมาเหมือนเดิมหรือยัง อึดเกมในเกมภาคนี้มันเสียงดังมากจริงๆนะฮะ ฮึดยาฮึดยา โอ้โหไอ้เวรเอ้ยจับขนาดนี้หลบไม่ได้กันเลยทีเดียวโอ้โหจุกจุกครับท่านผู้ชมแต่ว่ามัน โอ้ย ไอ้เวรเอ้ย ไปโอ้โห ขอบ้างเถอะไอ้เวน ฮึด ฮึดยา ไม่ให้จับไอ้บ้าจับทำไมเราไม่ใช่ผู้หญิงอย่า ไม่ฮึดไม่โอ้โหไอ้เวนเอ้ยเขาแข็งแกร่ง ตัดดับไปซะ เรียบร้อยฮะเบจิต้าตายแล้วโอเคนะฮะก็ฝากสำหรับคลิปนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงนะฮะเพื่อทดสอบเสียง ดูกันหน่อยนะฮะว่าเสียงกลับมาหรือยังนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไปก่อนนะ